เป็นความดันโลหิตสูง เส้นเลือดหัวใจเส้นใหญ่ตีบ4เส้นเลย หายใจไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ได้ฮาร์ทมา ไปหาหมอตรวจ หมองงเลยว่าทำไมเส้นเลือดที่มันตีบมันโล่ง คุณพ่ออายุ 75 เป็นความดันโลหิตสูง เส้นเลือดหัวใจเส้นใหญ่ตีบ กินยาความดันมาตลอด 20-30 ปีอ่ะ
20อ๋อแล้วคุณพ่อมีการสูบบุหรี่ไหมครับ
สูบค่ะ
อ๋อเป็นคนสูบแล้วอาการเป็นยังไงบ้างในตอนนั้นนะครับ
คือเขาแน่นแล้วก็หายใจไม่ออก หายใจไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
แบบ
ครับ
จะไม่ทันวันนั้นพาไปโรงพยาบาลก็ห้อง ICU เลย คุณหมอตรวจแล้วเส้นเลือดหัวใจตีบ ต้องบอลลูนเลย
ก็คือในคืนนั้นก็บอลลูนเลย
1เส้น
แล้วพอทำแล้วดีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือหายใจได้ก็แบบไม่ได้แน่นไม่ได้หายใจไม่ออกเหมือนที่เคย ก็คุณหมอจะนัดไปอีก1เดือนเนาะ
อืม
จะไป
อาจจะไปทำเพิ่มไปทำบอลลูนเพิ่ม
ทำเพิ่ม จำได้ว่า มีคนเคยแนะนำตัวฮาร์ด
ของ HRT ตัว Heart
ค่ะตัวฮาร์ดนี่แหละ ก็ search หาใน
ในอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตแหละ
ได้ Heart มา
ได้ฮาร์ดมา
ก็ให้คุณพ่อทานให้คุณพ่อทานยังไงบ้างครับ
วันละ1ซอง 10 กว่าวันเลย
ผล
ไปหาหมอตรวจ
ครับ
หมองงเลยว่าทำไมเส้นเลือดที่มันตีบมันโล่ง มันตีบลดลง คุณหมอก็ไม่ได้ให้บอลลูน ก็คือมันดีขึ้น
อืม
แล้วก็นัดไปอีก
ดีขึ้น
คือหมอเหมือนกับหมอก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้ว มันหายไปไหนใช่ไหมไขมันที่มันอุดตัน
ครับ ไขมันที่อุดตันมันลดการตีบลงอ๋อ
ใช่ค่ะหมอก็ ให้ยามากิน แล้วก็
กี่เม็ดได้ฮะ
นัดอีก วันหนึ่ง12 เม็ดอะ
12เม็ดคืออันนี้กินก่อนที่ไปบอลลูนหรือกินตอนหลังบอลลูนแล้วอะครับ
ค่ะ หลังบอลลูน
อ๋อหลังบอลลูนนี่คือคุณหมอก็จัดมา12เม็ดต่อวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากที่เราไปตรวจแล้วปรากฏว่าไม่ต้องบอลลูนเนี่ยคุณหมอทำยังไงกับยาเขาลดลงไหมฮะ
อ๋อ คุณหมอลดยาลง
แล้วคุณพ่อบ่นไหมฮะเอ้ยเอาอะไรมาให้ฉันกินเพราะว่าอายุ78แล้วเห็นอะไรแบบนี้
อ๋อ เขายอมค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนกินยาง่ายกินแล้วเขาดีขึ้นไง
อืม ครับ
เขาก็เลย
ก็
ชอบเลย
ทานไม่หยุดเลยอ๋อแล้วไปตรวจปุ๊บปรากฏว่าโล่งขึ้นเนี่ยแล้วคุณหมอเขาทำยังไงต่อครับ
คุณหมอลดยาเลยเหลือ2เม็ด
จาก12เหลือ2เม็ดภายใน 2เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ดีขึ้นทุกครั้งที่ไปหาหมอดีขึ้นดีขึ้นตลอดเลย
อันนี้มากี่เดือนได้แล้วอะครับ
โอ้ เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วแปลว่าคุณพ่อทานตัวนี้วันละ1ซองมา1ปีแล้วตอนนี้หมอ นัดทุกกี่เดือนนะครับ
หมอนัดตอนนี้3เดือนไปที
อ๋อแปลว่าตอนนี้คุณพ่อก็ทานแล้วก็ไม่ต้องบอลลูนเพิ่มอีกต่อไป
ค่ะ ดีแล้วหน้าใสด้วยนะ
อ๋อ เอาหน้าใสด้วยเพราะมันมีโคคิวเทนทำให้หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าอมชมพูใช่ไหมครับ
<chuckles> แบบหน้าตึงเลยอ่ะ หน้ายังใสกว่าลูกอีก
โอ้โห
ฮาร์ทนี่แหละช่วยชีวิตตาสุดยอดมาก